สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ สวัสดีจ้ามาคลิปแรกด้วยจ้ะพี่น้องเนี่ย พากันนอนแล้วเรียบร้อย ส้มฉุน นี่ เอ๊ะกัดแต่ลูกเด้หักลูกแห้งแห้งเด้ รักลูกมากแต่ว่าแห่งมักกัดมักหยอกลูกเจ็บๆเนี่ยอุ้ย อุ้ยเพิ่นน่ะเพิ่น เพิ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่น คักคักคัก เบิ่งดูเพิ่นน่ะ แต่ว่าสายฝนเพิ่นก็ฮักฮักฮักแม่เพิ่นบ่อยากหนีไปไสได้อพี่น้องเบิ่งนะ ความผูกพันเนาะเด็กน้อยมันจำแม่มันได้เนาะเบิ่งนะ แม่ก็ตีตีได้ตบตะลูกเลยพี่น้อง เพิ่นก็ฮักแหละแต่ว่าเพิ่นคันเขียวว้าได้ค่อยได้ตีจังซี่ คิดว่านะ อืม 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 นอน มีแห้งหลาย อยู่ในเหลือบคุณก็มีสองตัวพี่น้องคุณสามตัว ในเหลือบ นู่น ใต้ต้น สามตัวจ้ะลายแดงสองสมโอหนึ่ง สมฉุนอยู่นี่ นี่ลายแดงอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ นี่แม่บุญรอด เด็กน้อย ต้นมือ กินข้าวแล้วก็นอน นี่จ้ะ เสียงพัดลมนะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆได้จ้ะ มันฮ้อนกันบ่เปิดฮ้อนอ่ะเสียว น้องสวยตัดไหมเสร็จแล้วจ้ะ เออไอ้นี่พ่อเจ้าชู้ ยังเนี่ย เพิ่นย่านแม่ นี่ เพิ่นย่านแม่จับตัดไหมแต่ต้องตัดอยู่แล้วพี่น้อง นี่ละ ฉันระแวงเห็นบ่นะ <laughs> แนมข้างหลังเห็นว่าไปละไปละ จังใดก็ต้องตัดเลยพี่น้องบ่ตัดบ่ได้ละ เออ ให้เขารับก็ต้องค่อยไปตัดจับพุ่น หวานนะพี่น้องเอ้ยนะ กินอีกแล้วเนี่ยบักเจ้าสู้ใหญ่เนี่ย อกหักมือสู้มือสู้มือ <laughs> นอนอกหักสู้มือ อัน อันนี้กับพ่อเขาละพี่น้อง เอ้ยบ่แม่นเด้ เออแม่นแม่น พ่อเขาหั่นล่ะ อันลูกผสมพันธุ์แม่เนี่ย เออ เบิ่งเพิ่นนอนแบบตาซังตาซังเด้อสีเทา พุ่นน่ะ เพิ่นนอนแบบตาซังอีหลีเด้อพี่น้องน่ะเห็นบ่ เนี่ย เนี่ย โอ้ยเนาะสมจุกเอ้ยเนี่ย นอนแบบตาซังอีหลีเด้อ พุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งเพิ่นฮักแม่เพิ่น ตะลิตนแท้ใส่ฝนมึงนะลูก โอ้ยเนาะ สายฝนก็ฮักแม่ แต่แม่เพิ่นน่ะโอ้ยคันแขวตีแต่ลูกเด้อพี่น้องเอ้ย ตะลิต้นตะลิตนมึงเนี่ย อยู่นำกันหาลูกสี่คนนั่นแหละ สิไปเฮ็ดมัน รอบหน้า หนึ่ง นอนอยู่หันสามตัวแม่นเบิด นี่ ห้าตัว นี่อีกตัวหนึ่งตัวผู้ นี่ ทำมาหมดแล้วพวกนี้ทำมาหมดแล้วเนี่ย แต่ละตนนะ อืม เพิ่นฮักแม่เพิ่นเพิ่นก็แม่เพิ่นก็บ่ฮักเด้อพี่น้องระแวงได้เลย <laughs> ย้านถูกตัดไหมอะนะเออ <laughs> เหลียวเบิ่งเฮาอยู่เรื่อยเด้อนะนะนะ เพิ่นขี้ย้านขี้ย้านเนี่ยนะเพิ่นระแวงเป็นโรคระแวง ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่งจ้า ก็สิขอลงคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ก็เดี๋ยวเราพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้า จังใดบ้าน ป.รักแมวก็ยังต้องการ ทรายแมวอยู่เด้อจ้าเด้อ ทรายแมวอาหารแมว ยารักษาขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า